Action
อืม
เอ็กซ์มึงอะระวังเออคอนเฟกมึงอะของเยอะอะมึงระวังเดี๋ยวเขาค้นบ้านมึงอะ
โอ้โหวันนั้นกูไลฟ์สด
เออ
ปปสเข้ามาเลย
ปสเข้ามาเลยเหรอ
เออบอกเอ็กรอบเนี้ยยาวนะ
อืม
อุ้ยยาวได้ไงวะ
เออ
กูขายคอมเฟกนะเนี่ย เออไอเราก็งงเลย
เออ
บอกพี่ถ้าถ้าถ้ารอบเนี้ยผมออกมาผมไลฟ์สดขายคอมเฟกแล้วผมเกมยาวเนี่ยประเทศไทยผมก็ไม่อยู่แล้วแล้วกูจะเล่าให้มึงฟังอีกเรื่องหนึ่ง
เออ อ่ะ
วันนั้นขี่รถไปไปส่งขนมที่บางบ่อลูกค้าสั่งห้า
อ่าห้าปุก
ขับเออห้าปุกขับไปแล้วปุ๊บหูด่านมันเริ่มเลยเพื่อน
อืม
เข้าเลยป๊าดแล้วก็เข้าไปอยู่แล้วไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เออ
แม่งโบกเลยซ้ายจอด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 
อืม
แหมมึงเสพอะไร
อืม
เฮ้ย บอกพี่ผมไม่เสพอะไร
เออ
แล้วมึงจะไปไหน อ๋อผมไปส่งของครับ
อืม
เฮ้ยแน่เป็นไง มึงรับกูอย่างเงี้ยง่ายๆเลยไม่ต้องตอบยาวเลย
ฮะ
ไอ้พี่กูรับอะไรวะ เออแล้วบอกเออจอจอเลยไหนของอยู่ไหน
เออแล้วไงต่อ เออ
กูเปิดเบาะให้ดูคอมเฟกไม่ใช่ดิของอ่ะยากูบอกไม่ส่งขนมอ้าวแล้วที่มึงรับอ่ะที่มึงบอกว่าส่งของน่ะของอยู่ไหน
เออ เออ เออ
คนขนมไม่ใช่ของเสพ
เออ
ของผิดกฎหมายไม่ใช่จ้า
เออ
นี่บอกโอ้ยตบแป้งอะไรอะไรวะโอ้ย ตบขนมด้วยนะไอ้หาวกูรับว่ากูพกของ
มึงผิด
กูผิด
มึงไม่บอกว่าส่งขนมมึงไม่บอกเขาส่งของ
ก็ส่งของก็ของขนมกูไปส่ง
เขาก็นึกว่าของกลางดิ
มีนาแม่งบอกว่าเออดีไว้มึงรับกูง่าย
เออ
รั่วเลยไอ้เหี้ย
กูรั่ว
ไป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 